สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชม Toyota Hilux Tiger เครื่อง 2005 นะครับ มาดูสีสันภายนอกครับ บางนะครับ สีสันภายนอกสวยบางๆครับผม ยางดีสี่เส้นครับ ยางยังใหม่ๆอยู่ครับผม สวยนะครับ ภายนอกเป็นหลังคาเคลบอยนะครับ ถ้าไม่เอาหลังคาก็ถอดได้ครับ ดูภายในครับ ภายในแผงประตูสวยนะครับ คอนโซลสวยไม้ฟ้านะครับ แอร์สวิตช์เดิมครับ คอนโซลสวย เก๊ะเก็บของสวย เบาะหลังแคปสวยครับ มีตำหนิเบาะขาดนิดหน่อยครับผม ดูห้องเครื่องครับ เปิดกระโปรงปิ้งเลยครับ ปิดเบาๆครับ รถบางมากครับผม รถผู้หญิงใช้เถ้าแก่นะครับ อยู่ขอนแก่น กระโปรงเดิมโรงงานครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนครับ นี่คานหน้าเดิม คานหน้าเดิมครับ ซุ้มล้อเดิมครับผม สติกเกอร์เดิม รถติดเดิมมากครับผม ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องเงียบมากนะครับ วิ่ง100 120สบายสบายครับ แต่เทปไม่มีนะครับผม แอร์เย็นจัดครับ ตัวนี้เป็นช่องแอร์นี่สนิทเลยครับผม ครับ สวิตช์เทปไฟฟังได้แต่วิทยุนะครับ แต่ว่าม้วนเทปไม่รู้ฟังได้ไม่ได้ ฟังเสียงเครื่องครับ ติดชึ่งติดง่ายครับผม ครับ เครื่องดีมากครับ น้ำไม่ดัน น้ำไม่ดัน 100%ครับ ลายไม่มีแน่นอนครับ วิ่งดีครับรถ ผมขับมาจากขอนแก่น 120 สบายสบายครับ คันนี้ผมขอเปิดราคา 79,000 บาทครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 081-3950217 ครับ ถ้าไม่เอาหลังคาเคลบอยลดให้อีก1,000ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ